ก็เหมือนเดิมครับได้รับการเอื้อเฟื้อจากเจ้าเดิมนะครับ จาก สวัสดีครับทุกท่าน ก็หลายท่านคงจำกันได้นะครับว่า ผมได้ทำซุ้มหม่อนไว้บริเวณหน้าบ้านนะครับ ซุ้มหม่อนหรือมัลเบอรี่นั่นนะครับ ซึ่ง หม่อนหรือมัลเบอรี่ที่ผมปลูกไว้เนี่ยนะครับ ที่ทำซุ้มเนี่ยมันเป็น พันธุ์เชียงใหม่60นะครับ แล้วก็เชียงใหม่60เนี่ยมันจะ ออก เปรี้ยวอมหวานนะครับ คือต้องรอจนสุกสีดำแล้วก็ถึงจะมีหวานปนเปรี้ยวมานะครับ ผมก็เลย วางแผนนะครับ จะเปลี่ยน จาก พันธุ์เชียงใหม่60เนี่ยเป็นพันธุ์ต่างประเทศที่มัน หวานรสชาติหวานหอมนะครับ ก็พอดีได้รับ ความ เอื้อเฟื้อ กิ่งพันธุ์มานะครับ จาก เจ้าของช่องก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเอามา เปลี่ยนยอดนะครับ ให้พันธุ์ เปลี่ยนจากพันธุ์เชียงใหม่60เนี่ยที่มีต้นอยู่แล้วเนี่ยครับต้นใหญ่โตนะครับ ที่ผมปลูกไว้เป็นซุ้มเนี่ย มาเปลี่ยนพันธุ์ เปลี่ยนยอดมันจะได้รสชาติหวานอร่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ นะครับไอ้พันธุ์ที่จะมาเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะเป็นลูกยาวๆอย่างนี้ครับ อันนี้ลูกยังอ่อนอยู่ยังไม่ยาวดีนะครับ มันจะเป็นลูกยาวๆนะครับ อันนี้เพิ่งออก แล้วก็มีรสหวานหอมนะครับ ก็มีหลายพันธุ์ครับอันนี้พันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับ ไต้หวันสตรอเบอรี่ยาวเหมือนกัน ผมก็ยังไม่เคยชิมแล้วครับแต่เขาว่ามันหวานแต่ที่เคยชิม มีอยู่พันธุ์หนึ่งนะครับลูกยาวอย่างนี้เหมือนกันคือพันธุ์หิมาลายาขาวนะครับลูกยาว แล้วก็สีเขียวเนี่ยเวลาสุกจะออกเหลืองๆนิดๆนะครับออกเหลืองๆเขียวๆหวานมากครับหวานหอม ก็ไปชิมแล้วติดใจก็เลย อยากได้มา แทนต้น ที่หน้าที่ซุ้มเนี่ยนะครับ แต่เขาบอกว่าไอ้พันธุ์นี้ หม่อนต่างประเทศเดี๋ยวมันตอนไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องใช้วิธีเสียบยอดนะครับ เปลี่ยนยอดมันนะครับ ก็วันนี้ก็ จะมาทำวิธีการเปลี่ยนยอดหม่อนให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันครับ นี่ครับกิ่งพันธุ์ที่เขาส่งมาให้ก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นกิ่งแล้วก็มีตาเนี่ยนะครับ ส่งทางไปรษณีย์มานะครับ ก็ที่ส่งมาก็มีอยู่3พันธุ์นะครับ ก็พันธุ์ ที่เป็นกิ่งเนี่ยนะฮะก็มีพันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่พันธุ์ ดำออสตุรกี แล้วก็ไต้หวันแม่ช่อนะครับ เป็นกิ่ง วิธีการก็ไม่ยากครับ เราก็ตัดเลือกเอาแต่ตามันเนี่ยครับ เห็นไหมครับนี่มีตาอยู่ ตัดเป็นท่อน กะประมาณติดตาหนึ่งเนี่ยฮะ หนึ่งตา ก็ไม่คมเลย ตัดทิ้ง หรือถ้าจะเอานั่นสองตาก็ตัดยาวหน่อยนะครับสองตาประมาณนี้ นี่สั้นหน่อยตาหนึ่ง นะครับก็ตัดอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวก็เอาไปเสียบเมื่อ เอาไปเสียบมันก็จะมีตานี่นะครับอันนี้เสียบเข้าไปในต้น พันธุ์พื้นเมืองนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันครับ ครับพอตัดเสร็จก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตัดนี้ก่อนนะครับ ตัดหมดละสั้นบ้างยาวบ้าง นะครับ สองตาบ้าง ตาเดียวบ้างแล้วแต่ ขนาดความถี่ห่างของข้อนะครับ ก็ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับ เอา ให้ทำงานสะดวกครับสั้นบ้างยาวบ้างแต่ถ้าตัดสั้นเกินไปก็ อาจจะเสียบยากหน่อยนะครับถ้ายาวไป ก็มีหลายตาก็มีโอกาสมากขึ้นแต่ว่ามันอาจจะ ติดแล้วโตช้านิดนึงเพราะมันแย่งกันหลายตานะครับ นี่ตามัน ออกมายาวเกินแล้วครับผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ ตายาวๆอย่างนี้มันจะมีโอกาสติดไหมเพราะกลัวมันจะเหี่ยวซะก่อนนะครับเพราะว่ามันโผล่มาเยอะเกิน ก็เลยไม่เอาดีกว่าครับไม่เสี่ยงดีกว่า ครับก่อนจะไปเสียบก็พันพาราฟิล์มก่อนครับเนี่ยพาราฟิล์มก็เป็นคล้ายๆกับขี้ผึ้งครับ กันความชื้นระเหยออก จากกิ่งพันธุ์ก่อนที่มันจะติดนะครับ ก็ซื้อมาเป็นม้วนๆอย่างนี้ครับ ผมก็สั่งซื้อมาทางอินเทอร์เน็ตนะครับใน Shopee เยอะแยะเลยนะครับ ใน Shopee Lazada อะไรบานมากมายนะครับก็ซื้อมา มากมายหลายราคานะครับหลายขนาด ที่การก็ไม่ยากครับ แกะเลย มันจะเป็นมีกระดาษพันอยู่ โอ้เอายากอันนี้ ออกยากหน่อย ได้แล้วครับ ครับก็พันเนี่ยครับตา ก็กะประมาณสักเอาไว้สักนิ้วหนึ่งเอาช่วงนี้เว้นไว้เดี๋ยวจะ ไปปาดให้เป็นรอยลิ่มนะครับแล้วก็ไปเสียบนะครับ ก็พันไปเลย ส่วนที่เราจะโผล่ไว้นะครับ อันนี้มีหนึ่งตานะครับเนี่ยตาปูดๆนี่ ก็เวลาเลือกตาที่จะเสียบก็เอาตาปูดๆหน่อยจะได้งอกเร็วๆนะครับ ติดง่ายงอกเร็ว แค่นี้พันเสร็จนะครับ ตาเดียวนะครับก็ปักไว้ นี่มีสองตาครับ ก็พันไป หมดแล้วเอาใหม่ ครับ ถ้ามันสั้นไปเมื่อกี้มันหมดก่อนใช่ไหมก็ไม่เป็นไรก็พันทับไปได้เลยเพราะว่า มันไม่มีปัญหามันก็จะ แนบไปง่ายๆนะครับ ที่สำคัญคือพันให้มิดนะครับอย่าให้มันโผล่อยู่เพราะว่า มันจะทำให้ไอ้ส่วนที่โผล่คายน้ำมาแล้วก็แห้งก่อนที่มันจะเสียบ เนื้อเยื่อมันจะมาติดกันนะครับ ก็เรียบร้อยครับ หนึ่งตาสองตาอันนี้ตาหนึ่งมีสองตา ครับอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มี พลาสติกพันสายนะครับเป็นม้วนๆเนี่ยก็มีขายทั่วไปเหมือนกันนะครับ Shopee Lazada เยอะแยะแล้วก็มีคัตเตอร์ ธรรมดาแล้วนี่นะครับ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ครับ แอลกอฮอล์ไว้ทำอะไรครับ ก็เอาไว้ล้าง ฆ่าเชื้อนะครับเวลาจะเสียบ จะได้ไม่มีเชื้อราเชื้ออะไรไปติดนะก็ไม่ยากก็ใส่เนี่ยธรรมดาเนี่ยจุ่มๆก่อนจะติดนะครับ ครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมครับผมไม่ยากนะครับ เรียบร้อย แช่ เดี๋ยวเราก็ไปดูที่กิ่งไหนจะใช้ได้บ้าง จริงๆแล้วมันก็ติดหรือเสียบได้ทุกกิ่งเลยนะครับ อันนี้ผมเสียบไว้ เมื่อวานนะครับ ที่มีเห็นอยู่นะฮะ ก็ ใหญ่บ้างเล็กบ้างแก่ก็ได้อ่อนก็ได้ได้หมดนะครับ แต่อ่อนๆนะก็จะเสียบยากหน่อยแล้วก็อาจจะติดยากหน่อยเพราะมันไม่แข็งแรง นะครับผมก็ใช้กิ่งธรรมดาเนี่ย เดี๋ยวเรากิ่งนี้แล้วกันครับ ก็มี ได้ทั้งแบบ เสียบข้าง แบบนี้ก็ได้นะครับหรือเสียบยอดก็ได้นะครับ แต่ผมจะเสียบยอดนะครับกิ่งนี้ ก็ตัดก่อนเลยครับ ถ้าเสียบยอดนะครับ ตัดเสร็จมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ไม่ยากครับ เราก็ เห็นกิ่งแล้วนะครับมาดูยอดกิ่งพันธุ์เราที่มันขนาดไหน เทียบกันแล้ว กิ่งพันธุ์เราเล็กกว่าเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาปาด ผมไม่ถนัดปาดอย่างอื่นนะถนัดผ่าไปเลยครับแต่ทีนี้ว่า กิ่งนี้มันกิ่งพันธุ์มันเล็ก กว่ากิ่งที่จะเสียบเยอะนะครับก็ ปาดข้างๆแล้วกันให้แผลเล็กๆหน่อย ก็ปาดธรรมดานะครับระวังมือแล้วกันครับ ปาดกะว่าไม่ให้มันใหญ่เกินนะให้ประมาณ เดี๋ยวตานี้ออกก่อน เดี๋ยวมันจะไปแย่ง งอก ก็ให้ได้ประมาณ ไม่ให้ใหญ่มากกว่ากิ่งที่เราจะไปเสียบนะครับเดี๋ยวมันจะ เสียบ ลำบากนิดนึงนะครับก็ค่อยๆนี่ธรรมดาครับใช้กด นี่กด นี่ประคองไว้นะครับเนี่ย ได้แล้วเห็นไหมครับ นี่ก็มาปาดกิ่งพันธุ์แล้วมั้ง ปาดสองข้างให้มันได้ใกล้กันนะครับประมาณเท่าๆกัน ถ้าทีเดียวไม่ได้ก็สองทีสามทีแล้วผมก็ ไม่มีข้อจำกัดครับเพราะว่าเราไม่ใช่มืออาชีพไม่ใช่เซียนนะครับ ปลูกด้วยใจรักนะครับก็ ค่อยๆทำไป โอเค นะครับ โอเคครับ ปาดเรียบร้อย ดูท่าจะดีแล้วครับ ดูท่าจะดีแล้วก็เอามาเสียบเลย ครับ ประมาณนี้ครับ แนบให้สนิท ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็เทปพัน ดึงขึ้นหน่อยให้มันยืดๆนิดนึง พันเลยครับ พันให้แน่นนะครับ ให้หน้าสัมผัสมันมา แนบสนิทกัน แล้วก็ปิดด้านบนซะหน่อยนะครับ ลดการคายน้ำลดน้ำไม่ให้น้ำเข้าไปข้างในด้วย นะครับ แล้วก็มัดให้มันแน่นๆนะครับ เรียบร้อยครับ ไม่ยากนะครับง่ายๆ นี่ เสร็จแล้วก็อย่าลืม เว้นข้างล่างไว้นิดนึงนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับเนี่ยมีรอยนิดนิดนึง เว้นช่องไว้หน่อยนะครับสองด้านด้านนู้นด้านนี้ เว้นไว้ทำอะไรครับก็เว้นไว้เพื่อ ให้มัน ให้ยางหรือน้ำที่ กิ่งนี้คายออกมาเนี่ยหรือตอนี่คายมาจะไหลออกมาตรงนี้ไม่ไปช้ำไม่ไปซ้ำไอ้แฉะอยู่ข้างในจะทำให้เน่านะครับ เข้ามาใกล้ๆเห็นนะครับ โฟกัสไม่ค่อยดีเลยวันนี้เนาะ นี่ครับนิดหนึ่งตรงนี้เป็นไว้นิดหนึ่งนะครับ ครับอันนี้เสียบแบบเสียบยอดครับเดี๋ยวไปดูเสียบข้างอีกอันหนึ่งแล้วกันครับ เอากิ่งนี้แล้วกันครับ เสียบข้างนะครับ เอาตาออกก่อน ก็ง่ายๆครับเหมือนเดิมไม่ยากครับก็มีดปาดเลย ปาดอย่าให้ใหญ่มากเดี๋ยว นะครับ ไม่ต้องเข้าไปลึกนะครับผิวๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ปาดแต่ว่าเสียบข้างนี่จะ ปาดต่างจาก เสียบ ยอดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องให้มันเอียงออก ก็ปาดด้านหนึ่ง นะครับให้มัน ชันหน่อยนะครับ เป็นมุมอย่างนี้นะครับแล้วอีกด้านหนึ่งก็ยาวๆด้านนอก นะครับด้านหนึ่งยาวด้านหนึ่งสั้นนะครับ เวลาใส่ ไอ้ด้านสั้นจะแนบสนิทนะครับเนี่ย โอ้มียางเดี๋ยวยางออกก่อนครับ ยางจากเราปาดตาไว้เมื่อสักครู่นี้ ครับ ก็มันก็จะพอดีข้างล่างจะแนบสนิทนะฮะ ส่วนด้านบนจะเน้มออกทำให้มี ทางมานิดนึงกลางมานิดนึงก็ทำให้ติดง่ายขึ้นเวลาแตกก็แตกยอดออกนี่เลยนะครับก็ไม่ยากครับเหมือนเดิมครับ พันด้วยพลาสติกนะครับ พันเลยครับมัดแน่น พันมาขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงตรงที่เป็น ที่มีเลสไอ้พาราฟิล์มเราไว้เนี่ยครับ ที่เราพาราฟิล์มพันไว้กันเลยไอ้น้ำระเหยก็พันตรงนั้นนะครับ พันถึงแค่นั้นก็พอนะครับแล้วก็ลงมาให้มันแน่น ก็เหมือนเดิมครับเหลือไว้นิดนึงข้างล่างนี่ครับ ให้น้ำมันระเหยออกนะครับ ไม่ให้น้ำระเหยให้น้ำมัน รั่วออกไปครับหมายถึงว่าทั้งยางทั้งอะไรที่ อยู่ในกิ่งพันเนี่ยกิ่งตอเนี่ยนะครับต้นตอเนี่ย มันจะมียางแล้วก็มีน้ำไอ้น้ำที่ระเหยออกมา ก็มันจะได้ไหลลงไปข้างล่างนู้นไม่มาแฉะอยู่ข้างใน ที่เราเสียบไว้นะครับมันก็จะทำให้เน่า ไม่ขึ้นนะครับ ก็แค่นี้ครับเรียบร้อย เสียบข้างนะครับ อันนี้เสียบยอด อันนี้เสียบข้างนะครับนี่ครับแล้วก็มีปล่อยใหญ่เนี่ยยางไหลเข้ามา ครับก็ พอเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวพอได้เวลาก็จะโผล่มาเองถ้าติดอันนี้ก็จะโผล่ยอดออกมาครับ เหมือนกันฮะอันนี้ถ้าติดก็จะมีตาก็จะโผล่มาตรงนี้นะครับนี่ตาหนึ่งนี่ตาหนึ่ง ก็ไม่นานนะครับประมาณ2 อาทิตย์นะครับ14 วัน 15 วันก็จะโผล่แทงยอดนี้ออกมาถ้ามันติดนะครับแต่ถ้าไม่ติดก็อาจจะ มากดดูครับถ้าไม่ติดก็ แห้งถ้าแห้งก็จะแข็งถ้าเน่าก็จะนิ่มนะครับ ก็สังเกตดูครับ ก็2 อาทิตย์นะครับถ้าไม่ออก ยอดมาก็เป็นอันสันนิษฐานได้ว่าไปสวรรค์แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูที่ติดไว้แล้วนะครับ ครับ นี่ก็ที่ติดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแตกมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยนี่เสียบข้าง2 อาทิตย์ก่อนครับ ประมาณ2 อาทิตย์แล้วจะงอกขึ้นมาประมาณนี้ครับ ข้อดีของหม่อนหรือมัลเบอรี่นี่คือ ถ้าแตกยอดอ่อนมาอย่างนี้นะครับ พอเดี๋ยวยาวไปหน่อยก็จะมีลูกออกมาด้วยนะครับ เราก็จะรู้ผลเร็วแล้วว่า ไอ้ยอดที่เรามาเสียบเนี่ย มันตรงปกไหมนะครับถ้าตรงปกก็จะเห็นลูกแล้วครับเพราะว่า พอแตกยอดอ่อนก็มีลูกติดออกมาเลยนะครับมันไม่เหมือนผลไม้อื่นนะครับที่ ต้องรอให้ต้นเป็นต้นก่อนถึงจะเห็นลูกนะครับอันนี้ชัวร์เลยถ้ามีลูก เดี๋ยวพอออกยาวมาก็จะมีลูกออกมาด้วยนะครับ อันนี้เสียบข้างไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งครับ อันนี้แบบเสียบยอดนะครับเสียบที่ยอดเลยเนี่ยผ่ากลางผมผ่ากลางมา เสียบอันนี้กิ่งเล็กเลยผ่ากลาง ที่ให้ชมเมื่อสักครู่นี้กิ่งมันค่อนข้างใหญ่ก็เลยต้องผ่าข้างนะครับ ออกมาละนี่มีสองตา ตานี้ไม่ออกออกตาหนึ่งก็โอเคแล้วครับ ก็มันอย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวมันก็ พอออกเป็นใบมาแล้วเดี๋ยวจะมีลูกมาเลยนะครับ ก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วครับต้นนี้นะฮะยอดเยอะแยะเลยนี่เสียบข้าง เสียบยอดนะครับเยอะนู่นอีกทางนู้นก็เหมือนกันครับ ก็ ฤดูนี้ก็จะได้ชิมหม่อนหวานๆนะครับมัลเบอรี่หวานๆแต่ของเก่าก็ยังมีอยู่นะครับ ยังไม่หมดทั้งหมดทีเดียว นะฮะยังมีลูกแดงๆเก่าๆอยู่อันนี้ของเชียงใหม่60ถึงจะ รสชาติ ไม่หวานเหมือนของต่างประเทศเขานะครับ ก็ยังถือว่าใช้ได้บ้านเราเปรี้ยวอมหวานนะครับก็ปนๆกันหลายๆพันธุ์นะครับ ก็อย่างไอ้พันธุ์นี้ มันจะเป็นลูกยาวนะครับอย่างให้ดูไปสักครู่นี้นะครับ <coughs> เนี่ยครับ ลูกยาวประมาณนี้ไอ้ต้นนี้เขา เสียบยอดไว้เรียบร้อยนะครับโตแล้ว นะครับ ก็เหมือนเดิมครับได้รับการเอื้อเฟื้อจากเจ้าเดิมนะครับ จาก9ทีละ9เจ้าของช anel 9ทีละ9เกษตรอินทรีย์นะครับ ต้นนี้ไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับ ลูกยาว แบบนี้นะครับ แต่ยาวกว่านี้หน่อย ส่วนต้นนี้ ไว้ดราก้อนครับเขา สองต้นอยู่ในกระถาง ถุงเดียวกันนะครับ ต้นนี้ยังไม่ออกลูกนะครับ มีใบมาแล้ว ใบใหญ่ผมก็ยังไม่เห็นลูกเป็นไงแต่ก็เห็นเขาว่าลูกยาวเหมือนกันครับลูกยาวหวานอร่อย นะครับก็รอดูต่อไปอันนี้เอามาเพิ่งจะได้รับมาก็เลย เอามาตั้ง ชำไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอแข็งแรงดีผมก็จะลงปลูกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คง ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ เสียบ ยอดเปลี่ยนยอดให้ต้นมัลเบอรี่ พันธุ์พื้นเมืองกลายเป็นพันธุ์ที่มันหวานอร่อยนะครับ พันธุ์ต่างประเทศ ก็เห็นเขาว่ามันมีเป็น สิบสิบสายพันธุ์นะครับแต่ผมที่มีอยู่นี่ ที่เขาให้มานี่แล้วก็มีอยู่ก็ 3-4 สายพันธุ์ครับ ก็รอดูกันต่อไปครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ